หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละ สองร้อยสามสิบเก้า บาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย บริษัทซันสวิตจำกัดมหาชนหรือซันลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ ซี จี ซี Japan เดินหน้ายุทธศาสตร์ยกระดับการส่งออกผลผลิตตัดและผลไม้คุณภาพสูงของเกษตรกรไทยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจยั่งยืนในงานจับคู่ธุรกิจสินค้าผลไม้สดแปรรูปและผลิตภัณฑ์เกษตรอื่นๆ The ห้า ที เอช Thailand Premium Fruit โดยมีนายภูมิธรรมเวชชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพ นายพันลบบุญถึงผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปเปิดเผยว่าซันมุ่งดำเนินธุรกิจโดยรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวกับคู่ค้าทางธุรกิจและมีการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความไว้วางใจ ในผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพมีมาตรฐานความปลอดภัยสูงสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าปัจจุบันบริษัทมีสัดส่วนรายได้จากการส่งออกสินค้าข้าวโพดหวานแปรรูปและผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าเกษตรร้อยละแปดสิบของรายได้รวมโดยส่งออกสินค้าไปยังมีกลุ่มลูกค้าที่กระจายอยู่กว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการจับคู่ธุรกิจสินค้าผลไม้สดแปรรูป และผลิตภัณฑ์เกษตรอื่นๆเพื่อรองรับมาตรการกีดกันทางการค้าที่จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ บี ไอ ที พี และกระทรวงพาณิชย์ต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า จึงได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายผลไม้และผลิตภัณฑ์แปรรูป Think Tropical Fruits Think Thailand และร่วมออกคูหาเจราธุรกิจกับคู่ค้าต่างประเทศเพื่อสร้างการรับรู้และช่วยกระตุ้นการส่งออกสินค้าของไทย นอกจากนี้บริษัทได้ร่วมกิจกรรมลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้ส่งออกไทยและผู้นำเข้าต่างประเทศรวมกับคู่ค้า ซี จี ซี Japan ที่มีความสัมพันธ์อันดีมาเวลานานและมีการซื้อขายผลิตภัณฑ์ข้าวโพดหวานและหอมหัวใหญ่ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่าการซื้อขายรวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท การร่วมมือลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่แข็งแกร่งยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันให้ดียิ่งขึ้นและเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมส่งออกสินค้าผลไม้สดแปรรูป และผลิตภัณฑ์เกษตรอื่นๆของไทย รองรับมาตรการกีดกันทางการค้าเน้นรักษาฐานตลาดเดิมและพร้อมขยายโอกาสทางการค้าสู่ตลาดใหม่อย่างยั่งยืนต่อไป สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน